เมื่อเวลา 15:30 น.วันที่ 30 กรกฎาคม หน่วยกู้ภัยศีลธรรมสมาคมบ้านบึง ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าเกิดเหตุรถบรรทุกหมูพลิกคว่ำขอความช่วยเหลือไล่จับหมูที่วิ่งอยู่เต็มถนน หวั่นเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน บนถนนสาย 331 ฉะเชิงเทราสัตหีบ ขาเข้าฉะเชิงเทราหมู่ 2 ตำบลหนองอีรุน อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี หลังรับแจ้งจึงเข้าตรวจสอบและให้ความช่วยเหลือ ในที่เกิดเหตุพบรถกระบะอีซูซุดีแม็กซ์สีบรอนซ์เงิน หมายเลขทะเบียนผ.พึ่งสฤษี6455 ชลบุรี สภาพรถพลิกตะแคงด้านข้าง ฝั่งผู้โดยสารแนบกับพื้นถนน ส่วนนายจักรพันธ์อายุ 29 ปี คนขับรถกระบะ ได้ช่วยเหลือตัวเองโดยปีนออกมาจากตัวรถ ได้รับบาดเจ็บปวดที่หัวไหล่ทั้งสองข้าง ถลอกตามร่างกาย อาการไม่รุนแรงนอกจากนี้ยังพบกรงเหล็กที่ใส่หมูหล่นกับพื้นถนน ริมถนนฝั่งซ้ายสุด พบหมูโตเต็มวัย นอนเสียชีวิตอยู่1ตัว ส่วนที่กระบะรถบรรทุกยังพบหมูอีกจำนวนเกือบ 20 ตัว ซึ่งมีท่าทีตกใจ วิ่งเหยียบกันเสียชีวิตเพิ่มอีก1ตัว อาสากู้ภัยและพลเมืองดีต้องช่วยกันไล่จับชุลมุนนำขึ้นรถเพื่อขนย้ายหลบข้างทางจากการสอบถามนายจักรพันธ์คนขับรถกระบะคันเกิดเหตุเล่าว่าตนเองขับรถบรรทุกหมูมาจากพัทยาทั้งหมด 20 ตัว ตั้งใจจะนำเอาหมูไปเลี้ยงเพื่อขุนต่อที่อำเภอบ่อทอง ระหว่างที่ขับมาถึงที่เกิดเหตุเกิดอาการวูบเนื่องจากหลับใน รถที่ขับมาคาดว่าจะครูดกับราวกั้นข้างทางก่อนจะเสียหลักพลิกคว่ำจนกรงหมูกระจัดกระจายมีหมูเสียชีวิตไป2ตัวส่วนที่เหลือก็ตกใจวิ่งหลบในพงหญ้าทำเอารถที่ขับผ่านต้องเบรกชะลอจากนั้นจึงร้องขอความช่วยเหลือโชคยังดีไม่เกิดเหตุไปชนกับรถคันอื่นมิฉะนั้นอาจจะต้องเดือดร้อนมากกว่านี้หลังเกิดเหตุจึงได้ติดต่อทางเพื่อนร่วมงานให้นำรถมาขนย้ายหมูไปในที่ปลอดภัยต่อไป
เราหมายถึงว่าเราขับแล้วเราวูบ
วูบ
เหรอ ก็คือไม่ได้มีรถไม่มีคู่กรณีไม่มีอะไรนะ
พอตื่นมาก็รถสายเลย
ลมมันแรงด้วยป่ะ
ไม่พี่ผมพูดแล้วรถมันแบบโยก
เหรอ
มากินเลนใช่ไหม
บรรทุกหมูมาทั้งหมดกี่ตัวพี่
20
20 ตัวมันเสียชีวิตไปกี่ตัว
พี่สองตัวครับ
2 ตัวเนาะ